210 อาศัยมาชูเวลาสิลงพื้น ธรรมดามันลง 320 เด้อ มันถูกลงพื้น เสี่ยติ๊กกับเสี่ยโตเด้ สาลงสามนะ เดี๋ยว 120 นี่ 120 ก็รู้นะ ยังบ่ได้ลง คือว่าเกียร์คัดจะไปพ่นเบิ่งประตูรถเนาะ
ใส่เอง
คือแปลงคืออะไร
ละหมดเลย
ใส่ <laughs> โอ้โห แท้เพิ่นนี่ก็โป้ <laughs> โอ้ มาโหดแท้เนาะ ถอยขึ้นรถโพน ป้า ตัว 10 ล้อเพิ่นนี่ก็สุดยอดแท้เนาะ รถลากมาแล้ว ออกงานแล้ว สียังบ่แล้วซ้ำรถ งานโทรนำแล้ว เตรียมจะไปงาน <laughs> สุดยอด รถลากเพิ่นนี่ก็ ปู๊ ถอยขึ้นโพนพุ้นก็ได้ <laughs> ยอด
กินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ เร่ง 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 กินข้าว กินข้าวก่อน เดี๋ยวอีย่องให้มันแล้ว งานเร่งเลยบ่ จะบ่กินข้าวเลยบ่ ว้า แต่เขาบ่กินเลยว่าซั่น งานเร่ง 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 งาน คือบ่หวีแน่ผมน่ะลูก ผมบ่หวีแน่ แซกก็บ่หวีผมให้น้อง เป็นหยังตานะ
ค่ะ ไอ้แซกค่ะ เอาสบู่ใส่ผมเฮา
นั่น เดี๋ยวว่าซาผม บ่ใช่เอาสบู่ใส่นั่นเลย